วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station เก้าสิบเจ็ด เอฟ เอ็ม
ครบเครื่องเรื่องศิลปะกับรายการ Variety Art สามวันแบบเข้มข้น ทั้งศิลปะ ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และบันเทิง ในรูปแบบของสาระบันเทิง พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันพุธเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ Quality News Station รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ยุทธการจุลบลรายงานตัวค่ะ วันนี้นะคะ โยจะพาทุกท่านนะคะ มาพบกับนิทรรศการ การแสดงงานศิลปะร่วมสมัย อธิปไตยสู่กำลังใจรั้วของชาตินะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ ครั้งนี้เนี่ยโยไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เพราะว่าโยมีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะ ที่จะมาร่วมพูดคุยกับโยในวันนี้นะคะ อาจารย์สุเมธสิงหาวรวงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องโยครับสวัสดีครับ
ค่ะเรียกนามสกุลถูกนะคะ
ครับสิงหวรวงศ์ครับ
อ่าค่ะ อาจารย์คะเป็นยังไงบ้างเหนื่อยเลย เมื่อวานนี้เห็นว่าเป็นการเปิดนิทรรศการ ซึ่งแบบเป็นนิทรรศการครั้งยิ่งใหญ่ด้วย เพราะว่าแบบมีแบบพลโทแบบบุญสินอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาด้วยนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ นิทรรศการนี้เนี่ยนะคะทำไมถึงได้คิดที่จะเริ่มจัดนิทรรศการนี้ขึ้นมาคะอาจารย์
ก็จากสถานการณ์ของของประเทศเรานะครับกับกับประเทศข้างเคียงนะครับก็มีสถานการณ์สู้รบ
ค่ะ
ทีนี้ทุกหมู่เหล่า ก็มีการส่งกำลังใจอาจจะเป็นเรื่องของการไปสร้างบังเกอร์หรือไปเอ่อไปมอบนู่นมอบนี่นะฮะเราในฐานะ
อือหือ
คนสร้างสรรค์งานศิลปะ
ค่ะ
เราก็ คิดขึ้นเอ๊ะเราเราน่าจะจัดอะไรสักอย่างก็คือเราก็ ก็คงเป็นทางด้านศิลปะเราก็คงไม่สามารถที่จะไปสร้างบังเกอร์ไป
ค่ะ
สร้างถนน หนทางช่วย
ค่ะ
ช่วยทหารหารเหล่านั้นได้ ก็เลยคิดขึ้นมาด้วยตัวเองนะครับ
ค่ะ อือหือ
ว่าเราน่าจะจัด Exhibition เพื่อแสดงพลังของศิลปินนะครับแสดงออกในการที่จะ
ค่ะ
ให้กำลังใจกับทหารหาร
อือหือ
ในการสู้รบนะครับ
ค่ะ และที่สำคัญก็คือว่าอย่างอย่างถามว่าอย่างโยที่โยจะอ่าทราบเรื่องของอาจารย์ก็เพราะว่าพี่สุวิทย์นะคะเขาได้เขามาก่อนแล้วเขาก็บอกกับโยว่าเนี่ยนะโยเผอิญว่าโยจัดเอ่อโยมีส่วนหนึ่งใน
อ่ะ
exhibition ที่จัดที่เชียงรายนะคะก็บอกว่านี่ที่โคราชเนี่ยเขามีจัดนิทรรศการศิลปะ ซึ่งแบบโหแบบนิทรรศการเขายิ่งใหญ่มากคือยิ่งใหญ่ในครั้งนี้เนี่ยมีศิลปินแล้วมีผลงานเท่าไหร่คะอาจารย์
<laughs> จริงๆแล้วเราตั้งวัตถุประสงค์ไว้ประมาณร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ทีนี้ห้องเรามีสองห้องรวมๆแล้วก็น่าจะสามร้อยได้ฮะนั่นตอนนี้นะครับครับทักสามร้อยแล้วศิลปินก็ร้อย
อืม
เป็นร้อยห้าสิบขึ้นแล้วตอนนี้ครับเพราะว่าศิลปินบางท่าน
ค่ะ
อ่ามามาโดยโดยโดยเอ่อโดยความรักในการที่จะแสดงออก กับ
ค่ะ
อธิปไตยไทยหรือให้กำลังใจทางทหารนะครับก็ก็มากันแบบนั้นก็มีฮะแบบรับเชิญและก็แบบไม่รับเชิญครับ
อือหือ
ก็จากทั่วประเทศครับน้องโยครับมาจากทั่ว
ค่ะ ค่ะ จัดที่เซ็นทรัลโคราชใช่ไหมคะ
ใช่ครับเซ็นทรัลโคราชชั้นสี่ครับห้อง
อืม
เอ่อห้อง Luxury Art นะครับชั้นสี่ครับผม
ค่ะ อือหือเห็นว่าโหศิลปินนี่เยอะแยะเลยอย่างถ้าถามอ่า
เยอะแยะมากหนึ่งในนั้นก็หนึ่งในนั้นก็มีอาจารย์สุวิทย์ใจป้อมด้วยกับทีมงานครับครับเพราะว่าเรา
ค่ะ
เราเป็นเครือข่ายทางศิลปะกันนะครับแล้วผมก็ได้แสดงนำงานไปแสดงที่นั่นด้วยครับ
อ่าค่ะ ค่ะงานในครั้งนี้เนี่ยมีเป็นงานด้านไหนบ้างคะ
ก็จะมี
เป็นงานจิตรกรรมและประติมากรรมหรือเปล่า
มีจิตรกรรมประติมากรรมครับสื่อผสม ภาพพิมพ์ครับก็มีค่อนข้างที่หลากหลายเทคนิคครับ
ค่ะ อือหือ
ครับผม
ค่ะ และที่สำคัญคือว่าแอบเห็นงานของพี่สยามรัฐอ่า
อ่าอาจารย์สยามรัฐนี่เอาประติมากรรมเอ่อเกี่ยวกับพระบรม
ปะอ่า
สารีริสพระบรมสารีริสมาเยอะเลยนะครับก็
ค่ะ
เป็นเป็นการแสดงที่ที่เป็นพลังในในในภาพบรรยากาศงานก็จะพูดเอ่อ เราก็จะพูดถึงความ ความรักชาตินะ
ค่ะ
ความรักชาติความเป็นประชาธิปไตยแล้วก็การรักในสถาบัน ก็จะมีเรื่องราวที่มัน
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่ทหารอะนะ
อือหือ
มันมีเรื่องของสถาบันหลักนะครับเรื่องของ ความรักความสามัคคีของชนในชาติ นะครับเรื่องความรักต่อต่ออธิปไตย
ค่ะ
และ
อือหือ
และสิ่งที่สำคัญไฮไลท์ก็คือ ต่อทหารหารโดยเฉพาะท่านแม่ทัพภาคที่สองครับ ท่านแม่ทัพกุ้งครับ
ค่ะ อือหือค่ะ
แม่ทัพกุ้งพูดว่าเมื่อวานเนี่ยถ้าผมไม่มางานเนี่ย ผมจะผิดหวังมากเพราะว่าทั้งงานอะรูปผมเต็มไปหมดนะนะนะจะน่ารักมากครับท่านน่ารักมากครับ
<laughs> ค่ะแล้วอาจารย์ไปเชิญแม่ทัพมาได้ยังไงคะเพราะว่าท่านออกจากคิวฮอตซะขนาดนั้นนะคะ
โอ้โหน้องโย พอพี่คิดหลังจากเกิดเหตุประมาณหนึ่งสัปดาห์
ค่ะ
นะครับพี่ก็ทำหนังสือถึง ถึงท่าน หมายถึงผ่านกระบวนการทางระบบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จองคิวท่านประมาณสองเดือนเศษครับ
โอ้
จองจองจองท่านสองเดือนเสร็จแล้วก็มีท่านขึ้นตารางไว้เราก็เช็คตลอดเวลาว่า อ่าเช็คเช็คหน้าห้องเช็คเสที่รับผิดชอบ ท่านยังคิวอยู่นะครับอยู่ครับอยู่ครับครับก็ก็ก็เป็น อ่าเป็นงานที่รับเกียรติแล้วก็เป็นงานที่สมบูรณ์แล้วก็ ไม่ไม่เหนื่อยเลยนะครับ ไม่เหนื่อยแต่แต่แต่ถ้าไม่ท่านไม่ได้มาเนี่ยอาจจะเหนื่อยนะ
ค่ะ
<laughs> อาจจะเหนื่อยว่าภาพวาดเยอะฮะภาพวาดของของท่านเยอะมากแล้วก็ศิลปินก็มอบให้
<laughs> ค่ะ
มีทั้งเป็นประติมากรรมด้วยนะเป็นงานหล่อเป็นงาน
อืม
งาน paint งาน drawing ครับก็เป็นเกี่ยวกับรูปของของท่านนะครับเยอะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์สามยัตก็มอบ
แล้ว
มอบอ่าประติมากรรมในรัชกาลที่สิบให้ท่านก็นะครับครับครับ ก็ยังมีอีกหลายท่านนะครับที่กำลังสร้างประติมากรรม
อืมค่ะ
อีกท่านหนึ่งก็กำลังหล่อ
ค่ะ
พระเจ้าตากนะครับที่จะจะมอบในโอกาสถัดไปครับ
อืม ค่ะแล้วบรรภาพบรรยากาศอยากจะให้พี่เล่าช่วยให้ฟังเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าบรรยากาศภายในงานเนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะเมื่อวานนี้
เอ่อ ใช้คำว่าห้างแตกนะเพราะว่าท่าน
โอ้
เดินผ่านจุดไหนก็จะมีกรีดการ์ดกันเป็นเป็นเป็นเรื่องที่เราเห็น
<laughs> กรีดกรีดนี่อันนี้คือกรีดจริงเหรอคะกรีดลั่นแบบห้างแตกเลย
นะฮะก็คือถ้าถ้าเดินผ่านนะ
ค่ะ
ทีนี้แค่นั่งอยู่อะแค่นั่งรอเปิดอะก็มีคนเข้าไปขอลายเซ็นขอถ่ายรูปขอกอดขออะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งก็เออก็ดูน่ารักดีนะดูน่ารักดีท่านท่านท่านเป็นคนที่ไม่ถือตัว
ค่ะ
เป็นคนที่
อือฮึค่ะ
ทางอ่า น่ารักแล้วก็แสดงออกทางรอยยิ้มและใบหน้านะอย่างอย่างมีความสุขครับ
ค่ะ
แล้วก็ ต้องขอขอบคุณท่านภรรยาท่านด้วยที่ เอ่อที่เป็นพลังส่วนหนึ่งในการที่ที่จะขับเคลื่อน งานในครั้งนี้ด้วยครับครับ
ค่ะ อือฮึค่ะ
แล้ว
แล้วค่ะ
ภาคประชาชนก็มาเยอะครับ
อือฮึ
ภาคประชาชนมาจากจากการรับรู้ว่าท่านจะมานะก็จะเตรียมของขวัญของฝากมากันหมดอะนะฮะเพื่อที่จะได้
ค่ะ ค่ะ
ได้ถ่ายรูป ครับ
อือฮึ
บางคนขนมถุงละสิบบาทก็ยังมา
ค่ะ
มามอบนะแล้วก็เอ่อ มากอดมาอะไรเงี้ยเอ้ยก็ดูน่ารักดีครับงานน่ารักครับครับ ครับ
ค่ะ แล้วสมดังใจตั้งไว้เลยป่ะคะอาจารย์ที่แบบว่าตั้งใจแล้วที่ว่าอยากจะต้องให้ทำแล้วให้ได้ใหญ่ขนาดนี้
ก็ เกินเกินคาดครับเพราะว่าจริงๆจริงๆเราเราคิดว่าเราน่าจะมีเฉพาะศิลปินนะครับแต่นี่ภาคประชาชนนี่น่าเยอะมากครับภาคประชาชนเยอะแล้วก็
อือฮึ ค่ะ
เอ่อหัวหน้าส่วนราชการอย่างเงี้ยที่เขาเขาทราบครับครับแต่เอฟ
ค่ะ
ซีท่านเยอะฮะ
อือฮึ
เอฟ ซี เอฟ ซี ที่ออกทีวีทุกรายการอะก็จะเห็นมางานนี้ด้วยครับครับเราก็จะ
โอ้โหค่ะ เอ เอฟ ซี ของท่านแอบกระซิบได้ไหมคะว่ารุ่นไหนคะ
โอ้โหก็ ก็รุ่นหกสิบอัพอะส่วนใหญ่นะฮะ หกสิบอัพเด็กๆแต่ท่าน อ่าพอดีงานเนี้ยผมได้มีเด็กที่เรา เราได้ฝึกทักษะเขานะเขาก็ให้เขาสร้างสรรค์กัน
ค่ะ อือหือ
เออแล้วก็ไปวาดให้ท่านแล้วร้องเพลงไปวาดภาพด้วยท่านท่านท่านดูดูแล้วท่านน่ารักแล้วก็ยิ้มกับเด็กๆครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือกำลังใจให้กำลังใจท่านนะน้องโย
ก็เรีย ค่ะค่ะ
ให้กำลังใจกับแม่ทัพครับแล้วก็ทหารหาญ ครับ
ค่ะ ก็เรียกว่านะคะแบบว่าเป็นนิทรรศการที่คนที่ได้ดูนะคะก็อิ่มเอมใจอิ่มเอมแบบโอ้
อ่า ครับ
คือหนึ่งคือไม่ว่าจะเป็นท่านแม่ทัพในฐานะของตัวแทนของทหารหาญใช่ไหมคะและรวมถึงส่งกำลังใจให้กับทหารหาญเราในฐานะของศิลปินเราก็ทำได้ในฐานะของศิลปิน
ครับ ใช่ใช่ฮะเรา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 ทำในฐานะของเราในหน้าที่ของเราที่มีอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าศิลศิลปินคงจะไปสร้างบังเกอร์ก็คงจะไม่ไหว
ด้วย ก็คงไม่ไหวไม่ <laughs> แต่ศิลปินเขา
ค่ะ
เขา เขาเขาภูมิใจในงานนี้ด้วยนะฮะที่งาน
ค่ะ
วันนี้อาจารย์สุวิทย์ก็ แสดงความยินดีมา
ค่ะ
ก็เห็นออกสื่อเยอะเลยครับออกสื่อทุกช่องทางนะครับ
ใช่ใช่แอบเห็นอยู่ค่ะพอดีว่าโยไปไม่ได้ค่ะเพราะโยเนี่ยติดถ่ายรายการ
จริงๆถ้าน้องโยมานะจะสนุกนะห้างห้างจะ
เออ
ห้างจะแตกมากขึ้น
<laughs> พอดีว่าติดถ่ายรายการค่ะก็เลยแบบว่าไปไม่ได้
ครับครับครับ
อ่าแต่เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยจะจะไปนะคะจะไปอาจจะไปไปถ่ายรายการในส่วนของวาระอื่นๆด้วยนะคะ
ผลงาน ตามตามพีเรียดก็ยี่สิบสองถึงสามสิบเดือนนี้แต่จริงๆแล้วน่าจะยาวๆเพราะว่าเราเราจัดในห้อง แล้วห้องนี้เซ็นทรัลได้
ค่ะ
ได้เหมือนเหมือนให้ให้โอกาสได้เรา เราเป็นผู้จัดกิจกรรมอย่างนี้ตลอดนะครับ
ค่ะ
ก็ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายก็ต้องขอบคุณเซ็นทรัลโคราชด้วยครับ
ค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ
โอเคครับครับ
คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
ทุกเรื่องราว ทุกความเคลื่อนไหว ทุกเรื่องที่น่าสนใจ ในแวดวงยานยนต์ เราจะมานำเสนอให้รู้ก่อนใคร ใน Car Action โดยผู้คร่ำหวอดในวงการรถยนต์ ต้นจิรศักดิ์สุวรรณพืช
สวัสดีครับผมต้นจิรศักดิ์ครับแก้มล้อนี่ดีไซน์เป็นอเมริกันอยู่แล้วล้อยางเนื่องจากว่าขับสองเนี่ยก็เน้นใช้งานทั่วไป
ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมง ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ Quality News Station
รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ ค่ะเรากลับมาพูดคุยกันต่อนะคะกับอาจารย์สุเมธค่ะค่ะอาจารย์คะอ่าอย่างในครั้งนี้เนี่ยนะคะเห็นบอกว่ามีการจัดโดยหอศิลป์โคราชโบราณณวังตะแบกอันนี้นี่คือในส่วนของอาจารย์หรือเปล่าคะ
อ๋อเป็นหอศิลป์ที่เราเอ่อได้ได้ได้สร้างขึ้นนะครับ
ค่ะอยากให้
เป็นเป็นหอศิลป์ของเราเองครับ
อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยในส่วนของหอศิลป์โคราชโบราณเนี่ยเออเพราะว่าเออพอพอฟังชื่อแล้วเฮ้ย
อ๋อ
น่าไปมากเลยมันต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆเลยนะคะ
ครับ
มีที่มาที่ไปยังไงคะกับในส่วนของหอหอศิลป์โคราชโบราณณวังตะแบกอะค่ะ
คือ หอศิลป์นี้จะอยู่เอ่ออำเภอโชคชัย
ค่ะ
ห่างจาก ห่างจากตัวจังหวัดประมาณสี่สิบห้ากิโล
ค่ะ
แล้วก็เป็นหอศิลป์ที่ อยู่ใน ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง
อือฮึ
นะครับคือคือหมู่บ้านวังตะแบก
ค่ะ ค่ะ
หมู่บ้านนี้จะเป็นลักษณะเป็นวงกลม
อือฮึค่ะ
นะครับเป็นหมู่บ้านแล้วรอบๆก็จะเป็นนา เราโดยรอบจะเป็นนานะครับสามร้อยหกสิบฉะนั้นหมู่บ้านเนี้ย
ค่ะ
เป็นหมู่บ้านกลมเล็กมีอยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าหลัง ครับเป็นหมู่บ้านโบราณนะครับเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ทีนี้บังเอิญว่า
ค่ะ
บรรพบุรุษอะเขาสร้างบ้านหลังหนึ่งไว้เป็นบ้านโบราณ
ค่ะ
บ้านโคราชเลยนะครับเป็นบ้านโคราช
อือฮึ
ก็จะ เป็นทรงไทยเหมือนไทยอยุธยาเหมือนอะไรพวกนี้แต่มันเป็นเป็นเรื่องของเอ่อเป็นทรงโคราชนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เสากลมได้ได้ถุนมีได้ถุนโล่งแล้วก็เอ่อฝาก็จะเป็นลักษณะของการเอามาประกอบยกแผงนะครับเหมือนเหมือนอยุธยาครับ
ค่ะ
แล้วก็หน้าจั่วก็จะมีแกะลายบันแกะ
อือฮึ
ลักษณะเป็นรูปครุฑรูปกงจักรซึ่ง เราสันนิษฐานว่าบรรพบุรุษเราน่าจะไม่ใช่คนไม่ใช่ชาวนาหรือ ชาวสวนธรรมดาน่าจะ
ค่ะ
มีอะไรที่เกี่ยวกับ ราชการ ครับ
ค่ะ
ก็น่าจะน่าจะเป็นร้อยร้อยปีอะครับยังอนุรักษ์ไว้อยู่แล้วผมก็ใช้ชื่อนี้นะครับตอนนี้ก็ปรับปรุงข้างล่างให้
อือฮึ
จากใต้ถุนสูงก็ให้มีเป็นห้อง Exhibition ด้วยครับ แล้วก็จะมีอาคารประกอบอื่นๆอีก
ค่ะ อือฮึ
อ่าห้าหกหลังนะครับครับ
ค่ะ
บรรยากาศท้องนาครับบรรยากาศท้องนา
หอ หอศิลป์นี่นี่เป็นคือต้องเป็นบ้านของอาจารย์เองเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อือฮึ
บ้านบรรพบุรุษที่มอบส่งต่อมาถึงพ่อพ่อก็ให้ ให้ให้เราต่อครับครับ
ค่ะ
เดี๋ยววันหลังเชิญน้องโยนะวันหลังเชิญน้องโย
ถ้าเกิดว่า นี่ไงเนี่ยสนใจสนใจ
แต่ต้องไปพักนะเพราะมันจะได้บรรยากาศกบเขียดอะไรเงี้ยนะอึ่งอ่างอะไรเงี้ย
<laughs> แต่ไม่ไม่ไม่มีอะไรมาตอนกลางคืนใช่ไหมคะ
ไม่มีไม่มีฮะไม่ ไม่มีไม่มี
ค่ะคราวนี้ถามหน่อยนะคะว่าเพราะว่าทำเป็นหอศิลป์เนี่ยค่ะคือ ในในบริเวณที่ทำเป็นหอศิลป์เนี่ยค่ะมีทั้งหมดมีงานแสดงของอาจารย์หรือว่ามีงานแสดงของท่านอื่นๆด้วยค่ะ
อ๋อก็ผมจะแบ่งเป็นส่วนส่วนของของของเราเองกับส่วนของ เครือข่ายครับ
ค่ะ
ก็จัดบ่อยครับจัดที่นั่นครับ
อืมค่ะเห็นบอกว่าในนี้ก็มีอะไรครูศิลป์ศิลปินโคราชและเครือข่ายศิลปินหนึ่งในเครือข่ายศิลปินก็จะเป็นขัวศิลปะใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับครับแล้วก็มีภาคใต้ด้วยครับ
ค่ะ
สมาคม
อืม ค่ะ
ก็จัดขึ้นแล้วครับ
มีการรวมตัวกันยังไงบ้างคะอาจารย์มีการรวมตัวกัน
ครั้งหนึ่งพี่เคยจัดงาน น่าจะเป็น เป็น ครั้งแรกๆของประเทศไทย
ค่ะ
จัดเกี่ยวกับ ในสองรัชกาล
ค่ะ
ก็คือในรัชกาลที่สิบที่เสียชีวิตรอยต่อกับรัชกาลที่เก้า
ค่ะ
ทีนี้ศิลปินส่งงานมาประมาณทัก
ค่ะ
ร่วมแสดงประมาณทักสี่สี่ร้อยชิ้นจากทั่วประเทศอะมันเป็นพลังของของของความรักในสถาบันนะครับ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เรามาเจอกันโดยบังเอิญ
อือหือ ค่ะ
จากจากความรักของของต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ทีนี้เราก็คุกคีกันมามีกิจกรรมก็
ค่ะ
network กัน พี่ภาคใต้เชิญพี่ก็ไปภาคเหนือพี่พี่ก็ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือหือ ค่ะ
ครับผมก็ก็
ก็เราก็เลยเหมือนเป็นตัวกลางของเอ่อของเครือข่ายทั้งหลายนะคะค่ะแล้วพี่รู้สึกยังไงการที่โคราชเนี่ยค่ะได้เลือกให้เป็นหนึ่งในเมืองเมืองศิลปะค่ะ
นี่แหละครับการ network ใช่ครับ ใช่ ก็เป็นเป็นที่ภูมิใจครับเพราะว่าโคราชอ่ะประวัติศาสตร์ยาวนานมาก นะครับ
ค่ะ
เป็นเป็นเมืองเก่า
อือหือ
ล่าสุดก็ขุดเจอ เอ่อ โครงกระดูกอายุสองสองพันกว่าปีนะฮะ
ค่ะที่ในในตัวเมืองใช่ไหมคะ
อยู่ใน ในตัวเมือง
ค่ะ
ทีนี้ อ่าในนั้นก็จะมีเรื่องของ อ่าอะไรอ่ะพวก ของใช้สอยแล้วก็เครื่องประดับโดยเครื่องประดับผมงงว่าสมัยนี้มีทอง นะ
อื
ใส่แหวนใส่ต่างหู
ม ค่ะ
อะไรเงี้ยนะฮะมีเป็นพวกพวกพวกประดับประดับ
ค่ะ
ครับแล้วก็จะมีซากหอยอยู่ตรงนั้นแสดงว่าตรงเนี้ยอยู่อยู่กันมานานแล้วชุมชนเนี้ย จนจนถึงมายุค
ค่ะ
เอ่อสมัยพระนารายณ์มาสร้างเมือง นะครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับมันก็จะถึงปัจจุบัน
นะคะโอ้ น่าจะสัญญาณหายไปหรือไม่ก็เสียงหายไปนะคะค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยที่ทราบว่าโคราชเนี่ยเป็นเมืองศิลปะ ค่ะ
โย
อ่าโอเคโยกลับมาแล้วค่ะ
โอเคครับขอโทษที
ค่ะโทษทีค่ะค่ะแล้วอย่างโคราชเนี่ยค่ะพี่นอกจากที่ว่าที่บอกว่าอย่างโยโยเคยไปนะคะเขาจะทำเป็นงาน installation นะคะทำเป็น
อืม
paint เอ่อทำเป็น painting นะคะที่ที่เป็น street art นะคะ
ใช่ฮะ
แต่ในส่วนของเราเนี่ยค่ะเราเนี่ยทำเป็นในแนวอนุรักษ์ใช่ไหมคะ
ในส่วนของ จุดตรงไหนครับ
ของพี่อะค่ะของพี่อะค่ะ
อ๋อ พูดถึงหอศิลป์หรือเปล่าฮะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
หอศิลป์ก็ก็เป็นเป็นจุด จุดเอ่อ สร้างสรรค์งานด้วยเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปจากศิลปินต่างๆมาร่วมกันแล้วก็มาแสดงงานนะครับ
อืม ค่ะ
คือเราเราก็สร้างสรรค์นี่แหละน้องโยอย่างในอย่างในตัวเมืองเราก็พี่ก็มีประติมากรรม
ค่ะ
อ่าล่าสุดก็มีประติมากรรมไว้ประดับไว้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับ
อ่าค่ะ
แล้วช่วงเบนาเล่เราก็ได้สร้างงานกัน
ค่ะ
ครับก็ก็ร่วมร่วมพัฒนาเพราะส่วนหนึ่งเราเราเป็น ได้รับคำสั่ง ในยุคที่เบนาเล่พี่ได้รับคำสั่งให้เป็น อ่าที่ปรึกษาเกี่ยวกับทางด้านศิลปะให้กับจังหวัด
ค่ะ เพราะว่าตอนเบเนเล่โคราชเนี่ยโยก็ไปนะคะ
ครับครับ
โยก็ไปถ่ายไปอะไรมาเหมือนกันแล้วก็บอกว่าคือตะลึงงานเนื่องจากว่าที่บอกค่ะว่า ตอนนั้นเป็นช่วงโควิดเนาะคะ
ใช่ครับ
อ่าแต่ศิลปินทุกท่านก็สร้างสรรค์และผิดชอบงานของตัวเองออกมาได้ดีมากดีเป็นอย่างยิ่งเลย
ครับครับครับขอบคุณมาก
นะคะ
นะ ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะฮะผลงานก็ยังประดับอยู่
<laughs> ค่ะ อ่า
จากของของอ่าศิลปินต่างชาติแล้วก็ของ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 ประเทศเรานะครับก็ยังอยู่
ค่ะ ค่ะและในฐานะของตัวแทนของโคราชอะค่ะของของนครราชสีมาเนี่ยค่ะ
ครับ
พี่มีความรู้สึกยังไงบ้างนะคะที่แน่นอนว่าผ่านเอ่อเบเนเล่ใหญ่มาแล้วนะคะ
ครับ
แล้วมีแนวโน้มว่าเราจะทำงานต่อไปยังไงบ้างในฐานะของตัวแทนของโคราชค่ะ
คือตัวเราเอง ตัวเราเองเรา อ่ายกตัวอย่างตัวพี่อะนะพี่พี่ทำงาน
ค่ะ
เริ่มต้นจากข้างใน ก็คือ
ค่ะ
คือจากแรงบันดาลใจต่างๆนี่แหละมาสร้าง คิดโครงการนั่นโครงการนี้นะครับเพื่อเพื่อส่วนรวม
ค่ะ
เพื่อส่วนรวมนะครับเพื่อเพื่อวงการศิลปะอยากให้วงการศิลปะ
อือฮึค่ะ ค่ะ
อ่า มาร่วมกันสร้างสรรค์งานเพื่อเมืองเพื่อประเทศครับเพื่อเพื่อให้มัน
ค่ะ ค่ะ
อ่าสุนทรียะ โดยทั่วหน้านะครับตามตามกำลังของเรานะครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ตามหน้าที่ที่ได้รับ มอบหมายให้เป็นคนสร้างสรรค์งาน นะครับครับ
ค่ะ แล้วอันในและในฐานะของแน่นอนนะคะมีหอศิลป์ของตัวเองนะคะหอศิลป์นี้เปิดให้เป็นสาธารณะหรือเปล่าคะคือคนทั่วไปสามารถที่จะไปเยี่ยมชมได้หรือเปล่าคะ
ปิดเป็นสาธารณะครับเป็นสาธารณะแต่ช่วงนี้ ช่วงนี้ทำงานอยู่เซ็นทรัลก็ก็ปิดไว้ ครับ
อ่าปกตินี่เปิดจนถึงประมาณวันไหนถึงวันไหนบ้างคะเผื่อที่ว่าใครฟังอยู่เนี่ยอยากจะไปเยี่ยมชมจะได้ไปได้ค่ะ
ก็ วันวันราชการ
อ่าฮะ
ส่วนใหญ่วันราชการแล้วก็เสาร์เสาร์อาทิตย์ผมจะต้องมา มาที่เซ็นทรัลเพราะเซ็นทรัลรับผิดชอบสองห้องเราก็ต้องมามาดู มาช่วยนะครับครับผม
อืม ค่ะก็คือนะคะส่วนสำหรับคนที่อยากจะไปนะคะ
ส่วนคนที่สนใจก็ก็ประสานมา
ค่ะ
โดยตรงผมนะครับได้เลยครับ
ค่ะ
ครับ
ก็สามารถไปได้นะคะที่เพจของพี่นะคะ
ครับ ครับครับ หอศิลป์
อ่านะคะ
หอศิลป์บ้านโคราชโบราณ
หรือไม่ก็เพจหอศิลป์มีได้ใช่ไหมคะมี
นะครับณวังตะแบก
เพจหอศิลป์บ้านโคราชโบราณนะคะบ้านโคราชอ่า
โบราณณวังตะแบก ครับ
ณวังตะแบกต้องเลือกเรียกให้ครบด้วยนะคะ
ให้ครบเลยฮะก็ก็ปักหมุดได้ครับปักหมุดได้ครับ
ค่ะก็สามารถที่จะไปเยี่ยมชมได้นะคะแล้วเราเอ่อ
เป็นเป็น เป็น art map ของของโคราชหนึ่งหนึ่งใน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 หอศิลป์ครับ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าหายากมากเลยที่จะได้เห็นนะคะบ้านไทยแบบโบราณ ซึ่งบอกว่าโบราณแบบโบราณจริงๆ
ใช่ครับ โบราณจริงๆ
นะคะ <laughs> ขอย้ำว่าโบราณจริงๆแล้วแหละเราเราจะได้ไปพบกับนะคะหอศิลป์เดี๋ยวถ้าเกิดว่าโยมีเวลาเนี่ยนะคะเดี๋ยวโยจะไปถ่ายที่นั่นนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็จะเอามาออกไฮบริดอาร์ต
<laughs> โบราณจริง ครับ ครับ ก็ก็ ก็แจ้งมาก่อนล่วงหน้าจะได้เตรียม ความเรียบร้อยเตรียมน้ำเตรียมอะไรอาหารไว้รอ
อ๋อขอบคุณค่ะ <laughs> ค่ะแล้วนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องกลับไปจัดแสดงงานต่อนะคะ
อ่า ครับครับ ครับ
ถามหน่อยค่ะว่าผลตอบรับอะค่ะในงานเป็นยังไงบ้างคะ
ดีเกินคาดครับดีเกินคาดจริงๆเราเราคิดว่า
อือหือ
กลุ่มเป้าหมายเราคือศิลปินที่มาร่วมแสดงแล้วก็แขก แขกผู้ใหญ่แต่ทีนี้คือภาคประชาชนเยาวชนเด็กเข้ามาเยอะฮะเยอะมากครับ
ค่ะ อือหือ
แล้วก็ทำให้ อ่า กิจกรรมครั้งนี้เนี่ยมัน มันมีชีวิตชีวามัน คืออ่ะมันอะไรอ่ะ มันเกินคาดมากเลยอะนะครับจากจาก
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะ ท่านแม่ทัพกุ้ง นะครับเป็นแรง
อืมค่ะ
แรงแม่เหล็กดึงดูดในการจัดงานครั้งนี้แล้วก็จุดประสงค์ก็คือ
ค่ะ
ทำเพื่อท่านโดยตรง
ค่ะ อือหือ
เพราะว่าท่านสามารถที่จะนำพา ให้ประเทศเราหรืออธิปไตยเราอะนะครับ อ่าเดินไปอย่างมั่นคงองอาจแล้วก็ ดูแลประเทศชาติได้อย่างดีมากซึ่งเป็นที่ชื่นชื่นชอบชื่นชมของคนทั้งประเทศ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือเพื่อให้กำลังใจกับทหารหาร รายได้ส่วนหนึ่งจากการประมูลผลงานนะครับหรือจำหน่าย
ค่ะ
นะครับในการจัดทั้งตลอดงานใน period แรกก็คือ ยี่สิบสองถึงสามสิบ
ค่ะ
กันยายนนี้ แล้วก็จะสรุปจะสรุปยอด แล้วก็จะส่งมอบต่อให้กับกองทัพภาคที่สองเพื่อที่จะนำสู่ ทหารหาญชายแดนนะครับเพื่อเป็นสวัสดิการของของทหารเหล่านั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะเห็นมีเสื้อด้วยนะคะเห็นมีเสื้อด้วยสวยเสื้อสวยด้วยอ่า
ครับ ใช่เสื้อมีเสื้อ มันจะมีมีเสื้องาน wording งาน เป็นภาษาอังกฤษก็แปลเป็นไทยก็คือ
ค่ะ
อ่าอธิปไตยไทย
ค่ะ
แล้วก็อีกข้อความหนึ่งก็คือ สู่รั้วของชาติก็ก็ตาม wording ของ อ่าของงานครั้งนี้นะครับ
ค่ะเสื้อตัวละเท่าไหร่คะ
ที่ที่ สองร้อยห้าสิบทีนี้ตัวที่เป็นไฮไลท์นะตัวที่เป็นไฮไลท์ที่
ค่ะ
ที่สวยแล้วแล้วทำให้แม่ทัพ มอบแม่ทัพก็คือเป็นรูปท่านเองครับ
อืม
อ่าแล้วก็ ทำทำมาอีกสองให้ท่านสองแล้วก็ทำมาอีกสองอีกสองตัวนั้นก็ประมูล ประมูลเพื่อระดมทุนครับ
ค่ะ ค่ะอือหือ
ถ้าสนใจก็ก็สั่งได้ครับแล้วตอนนี้มี มีมีน้องอะตอมด้วยนะเสื้อเสื้อมีน้องอะตอม
อ่ามีมีมีผู้หมวด
ผู้หมวดอะตอม
ไอ้ผู้กองผู้กองผู้กองอะตอมด้วย
ผู้กองอ่ะ มีผู้กองอะตอมด้วยครับ
อ่าฮะ
ก็
ค่ะ
ท่านท่านสนใจก็เชิญ สั่งจองได้นะครับ อาจจะสั่งที่
ค่ะ
ที่โดยตรงหรือที่หน้างาน Exhibition ที่เซ็นทรัลชั้นสี่ได้เลยครับ
ค่ะนะคะแฟนรายการนะคะที่ติดตามนะคะไม่ว่าจะผ่านทางในส่วนของวิทยุกระจายเสียงประเทศไทยนะคะหรือว่านะคะตามตามไลฟ์ Facebook นะคะ คิว เอฟ เอ็ม เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะคะซึ่งเสื้อสวยมากแต่โยกลัวไม่มีไซส์โยอะ
<laughs> ต้องสั่งสั่งตัดพิเศษ
อ่าใช่ <laughs> เผื่อที่จะแบบมีไซส์พิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
ค่ะที่อย่างแน่นอนค่ะว่าพอเราจัดแบบนี้นะคะแล้วท่านเอ่อท่านแม่ทัพกุ้งนะคะมานะคะท่านได้บอกอะไรบ้างไหมคะว่าอยากที่จะให้คนไทยเนี่ยค่ะเป็นยังไงแล้วหลังจากจากนี้นะคะท่านจะทำยังไงต่อ
ท่าน ท่าน บอกให้พวกเรารักชาตินะครับแล้วก็
ค่ะ
ท่านจะ รับปากว่าท่านจะหวงแหนแผ่นดินทุกตารางนิ้ว
ค่ะ
ถึงท่านจะเกษียณไปท่านก็จะเป็น ประชาชนพลเมือง ที่รักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
อืมค่ะ
แต่ทราบข่าวว่าท่านได้รับ การแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษา อ่า
ของท่านแม่ของท่านผบทบ
ผบทบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะเป็นหลายอย่างมากเลยค่ะเป็นทั้งสมชเป็นทั้งที่ปรึกษาของผบทบ
เอ็นเอ็นเอ็น อ่า
นะคะ และที่สำคัญเห็นเห็นว่าท่านยังจะอยู่โคราชต่อ
แต่
ในค่ายสุอะใช่ไหมคะในค่ายสุรนารีอีกสองประมาณสองอ่าอีกสักสองปีหรือไงเนี่ยแหละค่ะ
อืม อ่าอ่าอ่าเป็นเป็นที่ปรึกษา ใช่ใช่
นะคะนี่นี่ก็เป็น เอฟ ซี นะคะท่านเอ่อเป็นเอฟ
ใช่ไหมโอเค
ซี เพชรทับกุ้ง รู้ทุกเรื่องค่ะ ค่ะถ้ายังไงแล้วนะคะ
รู้ทุกเรื่อง
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณอาจารย์สุเมธมากๆนะคะที่ให้เกียรติกับทางรายการของเรานะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีขอบคุณเช่นกัน
อย่าลืมนะคะ งานจัดจนถึงวันที่เท่าไหร่คะ
อ่าและระยะแรกก็คือยี่สิบสองถึงสามสิบกันยาครับแล้วก็ระยะที่สองก็น่าจะยาวๆ
ค่ะ
ก็ยังมีอยู่ครับยังมีตลอดเพราะว่าอยู่ในห้องครับชั้นสี่ครับ
ค่ะ ค่ะ ที่เซ็นทรัล
เซ็นทรัลโคราช
โคราชนะคะ
ครับครับ
อย่าลืมนะคะใครว่างอ่าใครว่างนะคะ
ขอขอเรียนเชิญครับ
ก็สามารถที่จะติดตามไปได้นะคะ อย่างนี้อย่างว่างๆวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็ไปได้นะคะ หรือนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ว่างก็ส่งกำลังใจไปได้ค่ะให้วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ ครับขอบคุณน้องโยครับขอบคุณเช่นกันครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอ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 บคุณนะคะแฟนรายการทุกๆท่านนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณนะคะ ทีมงานทุกๆคนนะคะสำหรับใครขับรถอยู่ก็ขอให้ขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ วันนี้นะคะ โยและทีมงานทุกคนนะคะ รวมทั้งพี่สุเมธด้วยนะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station เก้าสิบเจ็ด เอฟ เอ็ม